ไปไหนไปดับเพลิงที่ไหน จะไปดับเพลิงที่ไหน นี่บ้านนี้ไฟไหม้หรือเปล่าดูชี้ ดับเพลิงปูดดับเพลิงยังไง ปูดวาย เสร็จยังเสร็จแล้วเทให้ป้ากินหน่อยเร็วป้ากินหน่อยนะ
แก้ว แก้วมันเล็กไปเลย
วายหกหมดแล้ว ไป วายชนแล้วชนแล้ว เอามาชนแล้วชนเพื่อนแล้วลูก ที่หนูจะไปขับชนเขาทำไม สวัสดีค่ะสวัสดียังไง หันมาทางนี้สิสวัสดีป๊าสวัสดีค่ะ วันนี้มา Harbor Land ที่สาขาเดอะมอลล์ท่าพระกับน้องเอมินะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นด้วยกันข้างในนะไปซื้อบัตรก่อน แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ3อันเอาไว้ใส่ข้อมือ ดูซิมีสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่แล้ว
มองฟ้าสิมองฟ้าสิ
สูงเท่าไหร่แล้ว
94
94
เด็กน้อยเด็กตัวเล็ก
ไปให้แม่ใส่ข้อมือให้ใส่ข้อมือก่อนนะก่อนจะเข้านะ ของมีสีอะไรอันนี้สีอะไรนี่สีอะไรลูก
อุ้ยหล่นแล้ว
สีเหลือง เอาไป ให้พี่เขาตีดด้วย หนูเพิ่งฉีดยามา หนูเพิ่งฉีดยามาเอาใส่เร็ว เอาใส่ถุงเท้าต้องถอด ใส่ถุงเท้าด้วยนะ ไปมีจะไปไหนคะ โซนแรกก็จะ เป็นโซนของเด็กเล็กนะครับ ว้าวมีอะไรข้างบนมีอะไร ของเล่นเด็ก มีไปไหนลูก ดูพี่ซิที่เขาเล่นอะไรหนูจะเล่นอะไรลูก เล่นรถไหม รถอีกแล้วเหรอไปยัง ปึ๊บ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 เล่นคันโยกด้วย คันโยกอยู่ไหน พูด
บ๊ายบาย มานั่งเร็ว
ให้แม่นั่งสิ ดับเพลิงเหรอ ว้าว ใส่เสื้อดับเพลิงไหม ไปใส่เสื้อดับเพลิงเร็ว ไปไหนไปดับเพลิงที่ไหน จะไปดับเพลิงที่ไหนนี่บ้านนี้ไฟไหม้หรือเปล่าดูชี้ ดับเพลิงปูดดับเพลิงยังไง ปูดวาย ไฟไหม้ไหม
อยู่ในบ้านไหมดูซิมีใครอยู่ในบ้านไหม
นี่ดูดิไฟไหม้ในบ้านนี้ไหมโอ้ย
เร็ว
ไฟไหม้แล้ว
เปิดบ้านเหรอ
อุ้ยไฟไหม้แล้ว
เปิดบ้านได้ด้วย
เร็วเร็ว
ชี้ โอ้ไฟไหม้หมดแล้ว ช่วยออกมาเร็วช่วยคนออกมา ช่วยคนออกมายัง มีช่วยคนออกมาเร็ว
ไม่มีแล้ว
ไฟดับยัง ไฟดับยัง ไฟดับยังลูก
ไม่ดับแล้ว
ดับแล้วเหรอปิด เก่งมาก อุ้ยไฟไหม้ไปฉีดเร็ว นี่อยู่นี่ เร็วไปช่วยเร็ว ไฟดับยัง ดับแล้วเก่งมากอุ้ย ช่วยเร็วช่วยฉีดเร็ว อุ้ยไฟไหม้ฉีดยังฉีดด้วย
ไม่เป็นไร
หวายไฟไหม้ฉีดเร็ว ฉีดก่อน วายช่วยคนออกมาช่วยคนออกมายัง อุ้ยเป็นอะไรไหมถามนี้เป็นอะไรไหม อุ้ย ช่วยคนแล้วเหรอช่วยคนออกมาเหรอ ว้า ครบยังคนครบยัง คนครบยัง เดี๋ยวชี้คนหมดยัง
ข้างบนอยู่นั่นน่ะคนอยู่ข้างบนเห็นไหม
อยู่ข้างบนลูกอยู่ข้างบนช่วยเร็วช่วยอยู่ข้างบน
นี่ไง แม่เห็นอยู่เนี่ย
อุ้ยครบยังลูก
นี่ด้วย
ว้า
มียายด้วย
ยายออกมาด้วย ชี้ช่วยได้กี่คนแล้ว อุ้ยคนนี้โดนโซฟาทับแล้ว ว้าว กี่คนนะ ระวัง คนนี้บาดเจ็บเหรอลูกบาดเจ็บไหม ไปไหนอ่ะ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นระวังตก ไปไหนเอ่ย ทำอาหารอุ้ยมีไอติมด้วยปากินไอติมได้ไหมอ่ะเปิด ทำไอติม มีอะไรมั่ง ว้าวมาปากินเก็บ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 อร่อยมาก น้องนอนอยู่ อ่ะหนูเอานมให้น้องเร็วมีเอานมให้น้อง เร็วน้องนอนอยู่ค่ะ อ่ะดูน้องทำอะไรอาบน้ำทาแป้งยัง ทาแป้งให้น้องยัง
แม่ลูกเนี่ย ดึงแมสขึ้นหน่อยสิ
ว้าทาแป้งให้น้อง ไหนดูชี้ให้น้องกินจุกด้วยเหรอนี่อะไรลูก ให้น้องกินจุกด้วยเหรอ
ไม่เข้าแล้ว
เช็ดตัวให้น้องยัง เช็ดตัวยังลูก เช็ดตัวไหนดูชี้ว่าอาบน้ำให้น้องเหรอคะ อาบน้ำเสร็จทำอะไร ทำน้ำปั่นเหรอ น้ำปั่น คือทำให้ป้ากินเร็ว
มันเป็นน้ำแข็งออกมา
เร็วทำให้ป้ากินแก้วหนึ่ง เก่งมาก
นี่ไงหนูก็
ให้ป้ากินเร็ว
น้ำแข็งนี่
ใส่น้ำแข็งใส่นะใส่ผลไม้ด้วยป้าจะกินผลไม้
นี่ไงหนูเอาสตรอเบอรี่ไปปั่นสิ
สตรอเบอรี่ด้วย เก่งมากปั่นยัง
พอยัง
พอยัง
ปิดแล้วหมุน
หนูทำน้ำอะไรอ่ะน้ำคั้นเหรอ
หมุนหมุน
อ
หมุนได้ไหูมหมุนเลยหมุนอันนี้หมุนเลย
ด ปูด เสร็จยังเสร็จแล้วเทให้ป้ากินหน่อยเร็วป้ากินหน่อยนะ
แก้วมันเล็กไปเลย
วายหกหมดแล้ว ใส่อะไรมั่งคะ โอ้ยทำน้ำผลไม้รวมเหรอ
หล่นหมดแล้วลูก
อาใส่ปั่น กดปั่นเร็วปิดฝาด้วยแล้วก็ปั่นกดปูด
มันใส่เยอะไปมันไม่กดไม่ได้แล้วเนี่ย
ปูดใส่เยอะไปเหรอ ต้องเอาออกหน่อยนึงลูกต้องเอาออกหน่อยนึง เอาใส่ให้ป้ากิน
แม่ออกให้แม่ออกให้
เอาใส่ให้ป้ากินหน่อยดิ ใส่ยางปูดไปหกหมดแล้ว
หล่นหมดแล้ว
เหลือนิดหน่อยเองเอ้าใช้มือด้วย
อ่ะกินให้ปลากิน
ให้ป้ากินมาเอามาให้ป้ากินเร็ว มีกินเองเหรอ
อันนี้มีบัตรแล้ว
ขอบคุณค่ะกุ๊ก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  อ๋ออันนี้บ้านอะไรเนี่ย บ้านอะไรโอ้มีเสียงดนตรีด้วย
ไอติมเหรอ
ไอติมมาเหรอใช่ไหมใช่ไอติมมาไหม ไม่ใช่เหรอ
นี่เขาเล่นอย่างนี้ลูก มีดูสิมี
ตื้อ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  นั่งลงนั่งแล้วค่อยๆถลายลงนะ นั่งลง นั่ง เก่งมากไป ค่อยๆลง <laughs> ว้าย
มันไม่สุก
ลงดีๆ แทมเบอรีน มีแทมเบอรีนด้วยเนี่ย อะโดด โดดยัง ดึงดึงดึงว้า
โดดดีๆสิโดดตรงกลางสิโดดให้มันอยู่ตรงกลาง
โดดสูงสูง เก่งมากๆว้ายดึงดึงดึง <laughs> ชอบไหมลูก มีชอบไหม
ตรงกลางสิหนูโดดตรงกลางสิ
หันมาเร็วชอบไหม
ไป หมุนมาเร็วหมุนมาเร็ว
โอ้ยกระโดดใหญ่เลย
เล่นเป็นเหรอ
หนูเต้นอยู่เหรอเต้นอยู่ไหม ว้ายเสียงอะไรอ่ะ
ลูกบอล
เสียงฟุตบอล
ไม่ใช่ลมมันเป็นลมระวังหัวนะเป็นลมลูกบอลลูก
มาเข้ามาเล่นลูกบอลกันมา ระวังหัวนะไปเดินไปเดินไปเล่นลูกบอลไป นู่นทางนู้นลูก
ไม่มันไม่ชอบเสียง
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
เล่นเสียงเหรอ
เขย่าสิ เขย่าให้ป้าฟังสิเสียงอะไรคะ
ของ Tink ขยับอันนี้เสียงนกขยับ
อุ้ยมีเสียงนกด้วย ว้าว เสียงนกด้วยเสียงแกะอยู่ไหน
นี่แหละ
แอะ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 
เสียงวัว
นี่เสียงอะไรคะ ว้ายเสียงนก อันนี้ที่ต่อไง อันนี้มาต่อให้ป้าดูชิ ต่อยังไงคะ
ว้าย
โอ้ยหนูเอาออกหมดเลยเหรอแล้วหนูจะต่อยังไงอะลูก ต่อให้ป้าดูเร็ว ว้าวถูกไหมถูกต้อง ถูกไหมยังไม่ถูก
ฝั่งไม่ค่อยมี
ใส่เข้าไป
ไปอยู่ดูฝั่งตรง
เก่งมากถูกไหม อีกอันนึงอยู่ไหน อุ้ย ว้ายใช่ไหมเนี่ยดูชี้ใช่ไหมเนี่ย ว้า วายแม่ตกปลาอยู่
นี่ไงหนูถือแล้วหนูก็เอาตรงนี้จิ้มมัน
มีตกปลาด้วยเหรอ
เอาจิ้มมันขึ้นมาสิ จิ้มตรงนี้
ดูมีตกปลาชี้
เอาจิ้มให้มันโดนตรงกลมๆตรงนี้สิ แล้วก็ยกขึ้นมา
อุ้ยเก่งมากเลย
ตกปลา อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตกอีก
แข่งกับแม่เหรอแข่งกับแม่ตกปลาเหรอ
จับอย่างนั้นเลยเหรอ
อุ้ย
แม่ตกปลาหมึกเอาตัวนี้ไหมเอาตัวนี้ไหม
อุ้ยนี่มีอะไรมั่ง ปุ๊บ ว้าว เก่งมาก
อาปูไปเวียดนาม
เอาไปไหน
อาปูไปเวียดนาม อาปูไปเวียดนาม
ไปเล่นรถกัน
ไปเวียดนาม ไปลง
Deja vu, I just been this place before. Deja vu,
ว้าว อ่ะสไลเดอร์
ไม่เจอหรอก
ไม่สไลเดอร์เหรอ สไลเดอร์สิ อ่ะสไลเดอร์ สไลเดอร์เร็วลงมา ว้า อ่ะขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่เร็ว
อันนี้มันสูงมาก
ใช่ มันสูงมากๆเลย
มีไม่ใช่หรอก
รถไหมลูก มีรถด้วยนะ ไปขี่รถ ไป วายชนแล้ว ชนแล้ว ชนแล้ว เอามา ชนแล้ว ชนเพื่อนแล้วลูก พี่หนูจะไปขับชนเขาทำไมล่ะลูก ขับชนเพื่อนทำไม ขับดีๆ ว้าว ขับดีๆ ว้า แซงเพื่อนเหรอ มิจะแซงเพื่อนเหรอ แซงเพื่อนเหรอลูก ว้า ขับชนเพื่อนตลอดเลย หนูขับแซงเขาสิ หนูอยากขับไปชนพี่เขาสิ
สไลเดอร์เด็กแบบสไลเดอร์ยัง
ว้า มีเสียงด้วย อ่ะกดให้หมด กดให้หมด เก่งมาก อีกสามอัน
Chaser, you have 1 minute.
อ่ะแข่งกับแม่เร็ว เก่งมาก เก่งมาก
ไปไง
อ่ะย่างแม่กดเหรอ ข้างล่างอ่ะข้างล่าง กดเร็ว
ว้าย
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ไม่จับ
เออเมื่อกี้มันมีเสียงพอมันหมดแล้วมันจบแล้ว
มีเสียงไหม
จบแล้ว
หมดแล้วเอาใหม่ไหม เอาใหม่ก็กดสิ ว้ายทำไมมีมิสองคนล่ะ ทำไมมิอยู่ข้างในสองคนล่ะ อุ้ยมิมีสองคน นู่นนู่นอยู่ข้างในคนนึงเห็นไหมว้าย ไปดูซิ
เอา
อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อ๋อเก่งมากเลย อ่ะเดินดีๆเดินดีๆลงดีๆ เก่งรถ ว้าว งูยักษ์นะ ไว้เดี๋ยวโดนงูกัดนะลูก อุ้ย งูกัดไหม เอองูกัดนะ ว้าวนี่อะไรเอ่ย I play ว้าว ลูกบอลเต็มเลย เอาไว้เหยียบลูกเหยียบแล้วเหยียบเก่งมาก อุ้ย มีตกทีได้ต้องเยอะเลย โอ้ เต็มเลย ดูซิข้างในมีอะไร อุ้ยอันนี้มีที่ยิงด้วยมิ นี่ไง มีดูแม่ยิงเร็ว ว้าย ปึ๊บหนูใส่ ยิงกดตัวนี้กดตัวนี้
แม่ต้องกดลูกบอลลงไปก่อนกดลูกบอลลงไป
ว้า กดลูกบอลลงไปยิง ยิง โอ้
ต้องยิงให้มันโดนอันนั้นนะมันจะมีไฟไง
ต้องโดนอนนุชลูก
นี่ไง อ่ะยิงกดสิกด
ยิง
ว้ายไม่เห็นโดนเลย
ยิงให้โดนสิ
เอ๊ะ
เก่งมาก เร็วไปดูแม่ใส่นี่ไปช่วยแม่ใส่เร็ว
มันจะหล่นมาใส่หัว
ไปช่วยแม่ใส่
โอ้เข้าไปแล้ว
ใส่เยอะๆลูกใส่อีก เร็วช่วยแม่ใส่เร็ว
หนูใส่ให้มันโดน
ไว้ เก่งมาก
ใส่เข้าไป
ว้าว
ไงนี่
อุ้ยจะหล่นแล้ว
ตรงนี้มันเป็นแบบ
ว้ายอ่ะ เอาใส่ให้มันหล่นดิหล่นแล้ว ว้าย
ยังไม่โดดลูก
กันหัวเร็วกันหัว
มาไหม วาย
บิน
ระวังเหยียบลูกโป่งลูก
เล่นจนเหนื่อยเลยหาอะไรกินกันดีกว่า โอ้มีร้านขายขนมเยอะๆเลย
กินเลยแล้วกัน
หนูจะกินอะไรมั่ง หนูอยากกินอะไรคะหยิบเลย หยิบเลยหยิบเลยแม่เลี้ยง
เอานี้พี่ก็ เอานมเอาน้ำ
ตู้เย็น
เท้าอะไรเปล่า
หนูกินอะไรคะนมเปรี้ยวดัตมิลไหม
เอามี
เดี๋ยวแม่แกะให้
นี่อะไร
ขนมแม่เนี่ย
น้องโดมิ
ขนมพี่เหรอ แล้วกินไหมดันมิวอ่ะดันมิวกินไหมนมเปรี้ยวอ่ะ
อันนี้พักเหนื่อยกันก่อน
อุ้ยมันเลอะว่ะ
เดี๋ยวเล่นอีกไหมเล่นอีกไหมลูก
เจแม่จน
เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้
อ๋อเหนื่อยมากงับ อร่อยไหมคะ
ได้เลย
หิวไหม
หิว
เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ว่า
อะไรนะ
พิงเกอร์
ไปโจ้
ฟิงเกิล
ไปโจ้
อันนี้อะไรนี่เรียกว่าอะไร
น้ำ
ดัสมิล
เปรี้ยว
ดัสมิลพูดสิ ดัสมิล
น้ำมี
อร่อยมาก ว้าวอร่อยไหมคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเอมิด้วยนะครับ บ๊ายบาย